สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีความยินดีที่จะมานำเสนอการพูดเรื่องภาวะผู้นำกับความเป็นอัจฉริยะด้านการพูด ผมนายณภพวงศ์มาก นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการกองพัฒนาพฤตินิสัยกรมราชทัณฑ์ อัจฉริยะด้านการพูดมีความสำคัญที่แสดงถึงภาวะความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง และเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของเราทุกคน มีหลักการสำคัญดังต่อไปนี้ 1. การพูดมีความสำคัญต่ออาชีพการงาน คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนพูดเก่ง เพราะสามารถถ่ายทอดความคิดของตนเองได้ชัดเจน ดังนั้นเราจึงต้องเพิ่มทักษะการสื่อสารจึงเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ 2. การพูดที่ดีคือการพูดที่จะเหมือนมีพลังออกมาจากตัวผู้พูด ยิ่งสามารถถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองออกมาได้แจ่มแจ้งถึงขั้นที่คนฟังรู้สึกแบบเดียวกันได้ การพูดนั้นจะมีพลังระดับที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ทีเดียว 3. หัวใจของการสื่อสารคืออารมณ์ความรู้สึกที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง แล้วสามารถถ่ายทอดออกไปได้ตรงเจตนารมณ์ นี่แหละเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะด้านการพูด 4. การพูดต้องฝึกฝนให้ตนเองเป็นอัจฉริยะด้านการพูดจนสามารถจับประเด็นและสรุปความคิดของตนเองได้ภายใน1 นาที 5. เวลาที่พูดเราต้องพูดแต่ความจริง อย่าโกหกและอย่าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้คิด หรือรู้สึกจริงๆ เพราะถ้าไม่พูดความจริง คำพูดเราจะไม่มีพลังเลย 6. ต้องระวังคำพูดของตนเองให้ดี เพราะคำพูดที่พูดอยู่เป็นประจำ จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา 7. คนที่ประสบความสำเร็จได้ คำพูดติดปากของเขาจะอัดแน่นไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความรัก มิตรภาพ และความสำนึกในบุญคุณ อนาคตของเราจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราพูดในตอนนี้ ยกตัวอย่าง ผมเมื่อก่อนก็มีความขี้อายไม่กล้าพูดหรือนำเสนอในเวทีสาธารณะ ซึ่งในจะก้าวขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นจำเป็นต้องพูดและนำเสนอในที่สาธารณะ จึงต้องเข้ารับการอบรมหลักสูตรการพูดกับอาจารย์วริยา ซึ่งไม่ได้รับการอบรมแล้วทำให้มีความมั่นใจกล้าที่จะพูด กล้าที่จะนำเสนอในที่สาธารณะ ขอบคุณครับ